นี่ทำไข่เอาไว้โรยหน้า ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ไว้โรยหน้าเส้นหมี่ วันนี้จะผัดหมี่โบราณนะคะ เครื่องปรุงก็มี หอมสับกระเทียมสับแล้วก็ เพิ่มแครอทซอยด้วยนะคะ มีเต้าหู้ทอดไว้ อันนี้หอมเจียวน้ำมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บประมาณสองขีดนะคะน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ ใบขึ้นช่าย ถั่วงอก ไข่ที่เจียวเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีเต้าเจี้ยวอีกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มลงมือทำเลยนะคะ น้ำมันนะคะ แล้วก็ใส่ กระเทียมเจียว ใส่หัวหอมไปเจียวด้วยนะคะให้หอมหอม น้ำมันอีกหน่อย หอมกับกระเทียมเจียวให้มันหอมๆเลยนะคะ ให้พอหอม ไม่ต้องไหม้นะคะ ประมาณนี้พอ ใส่น้ำตาลปี๊บสองขีดนะคะ น้ำตาลมะพร้าวสองขีด มะขามเปียก อันนี้ประมาณห้าช้อนนะคะ ตามชอบนะคะถ้าชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เพิ่มได้ แล้วก็ให้น้ำตาลละลาย
ซักเลยเดี๋ยวเขาหยุดแล้วซัก ไม่ซักหรอ
ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ
เอาไปต้มข้าวกินนะ ซักแน่นะไม่ได้ซักนะ
ถ้าผ้านวมผ้าไม่ซัก
ตกคนยังตกเลย บอกว่าถ้าเกิดถ้าเกิดมันตกก็ก็อบเลย
ใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มนิดหน่อย
ไม่ผ้านวม อบไม่ได้ มันฝืนยาก
ประมาณสองช้อน
พี่ว่าซักนะ
ซักเลย
ซีอิ๊วดำด้วยนะคะเพิ่มสีสัน แล้วก็ชิมรสชาติดูนะคะตามชอบจัดๆหน่อยนะคะ เปรี้ยวหวานจัดๆ จะเปรี้ยวหน่อยหน่อยมะขามเปียกน้อยไปหน่อยไม่พอ น้ำมะขามเปียกหมดเลยไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ เพิ่มเกลือหน่อยนะคะ ให้มันรสจัดจ้าน น้ำตาลทรายสักสองสามช้อนสามช้อนชา ชิมตามชอบเลยนะคะ อันนี้รสชาติใช้ได้ละ ใส่แครอทลงไปก่อนนะคะ ให้สุก อันนี้เส้นหมี่นะคะเส้นหมี่จะให้ดีนะคะแช่เสร็จแล้วก็ลวกน้ำร้อนแล้วค่อยมาใส่นะคะ มันก็จะผัดง่าย เนี่ย ผัดให้มันเข้ากัน หอมที่เจียวไว้โรยลงไปเลยนะคะ
เงินมาหมากันทุกคนนะโอเคป่ะ
เนี่ยค่ะผัดให้มันเข้ากันอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ถั่วงอกใส่เครื่องช่ายลงไป ใส่ ใบกุ้ยช่ายแล้วก็ใส่ถั่วงอกเลยนะคะ มันก็ผัดให้เข้ากัน ลองถั่วงอก ชอบกินถั่วงอกเดี๋ยวก็ไม่ชอบ
ใครอ่ะของต้นกล้า
ผัดลงไปเลยมันจะได้สุก
อ้าวของต้าไม่กินข้าวเหรอ
เรียนอยู่
ของต้าก็ต้องสั่งของต้า
เผื่อพี่ออม
อันนี้เสร็จแล้วนะคะก็ประมาณนี้นะคะโรยไข่แล้วก็ถั่วงอกดิบ ใบกุ้ยช่ายแล้วก็ถ้าชอบทานเผ็ดก็ใส่พริกนะคะบีบมะนาวเพิ่มได้เลยนะคะ อร่อยมากค่ะลองทานดูนะคะลองทำดูได้ไม่ยากนะคะ สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ